ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตสวนมนชัยนะคะ ดูต้นว่านสี่ทิศนะคะ ว่านสี่ทิศของพี่ปอโป้นะคะ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านถุงทองกับออมเงินนะคะ นี่ก็โอเคแล้วนะคะ รอดนะคะ รอด รอดนะคะ แตกยอดออกมาแล้ว นี่นะคะ ก็ด้วยที่ฝนไม่ตกประมาณ3 วันนะคะ ต้นไม้ของน้องมนมันก็เหี่ยวแห้ง ต้นทุเรียนของน้องมนมันก็แห้งจะตาย น้องมนก็เลยบ่นเทวดานะคะว่าทำไมไม่มีฝนตกให้ต้นไม้น้องมนสดชื่นบ้างนะคะ หยุดตกไปตั้ง3 วันนะคะ พอมาวันนี้กับเมื่อวานนะคะ ก็มีฝนตกโปรยลงมานะคะ ต้นทุเรียนน้องมนกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมแล้วนะคะ เทวดาท่านเมตตาสงสารสวนมนชัยนะคะของน้องมนนะคะ สงสารต้นไม้ของน้องมนที่มันไม่ได้กินน้ำ3 วันนะคะ พื้นดินแห้งหมดเลย ท่านก็เลยสั่งฝนมาตกให้นะคะ เมื่อวานกับวันนี้นะคะ ก็ได้น้ำฝนมาช่วยชโลมต้นไม้ของน้องมนทุกต้นเลยนะคะ สดชื่นหมดเลยนะคะ ต้นไม้ไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาอีกนะคะน่ะ ฝนเริ่มมาอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าฝนจะไปวันไหนนะคะ ได้น้ำฝนชุ่มฉ่ำมา2 วันนะคะ ต้นไม้สดชื่นเหมือนเดิมแล้วนะคะ กลับมาสดชื่นเหมือนเดิมแล้ว ต้นทุเรียนนี่ขาดน้ำไม่ได้นะคะ น้ำท่วมก็ไม่ได้ ขาดน้ำก็ไม่ได้นะคะ ต้นทุเรียนน้ำต้องพอดีพอดีสม่ำเสมอ ขาดน้ำก็ตาย น้ำท่วมก็ตายนะคะ ต้นทุเรียนเป็นต้นไม้ที่ดูแลรักษายากมากๆเมื่อวานได้น้ำฝนนะคะ กับวันนี้นะคะ ตกชโลมลงมานะคะ ต้นไม้สดชื่นนะคะ แต่ยังดีนะคะ ที่น้ำไม่ท่วมคลองนะคะ ถ้าน้ำท่วมคลองก็มันก็จะท่วมต้นมะพร้าวอีก ต้นมะพร้าวตรงไหนที่มันอยู่ต่ำมันก็จะน้ำเยอะเกินนะคะ ตรงไหนอยู่สูง น้ำมันก็จะพอดีพองาม เหมือนสองต้นนี้นะคะมันอยู่สูงเหนือน้ำนะคะมันก็จะสวยนะคะ ต้นกำลังเติบโตแล้วนะคะเนี่ย กำลังใหญ่กำลังเติบโต ส่วนต้นไหนที่มันอยู่ต่ำนะอยู่ใกล้น้ำหน่อยมันก็จะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ละมุดนะคะนี่นะคะละมุดออกลูกดกมากเลยนะคะเนี่ย กำลังออกลูกนะคะ ละมุดกำลังออกลูก ละมุดนี่เป็นผลไม้ที่ ปลูกง่ายนะคะออกลูกดกนะคะ แล้วเป็นผลไม้ที่ออกตลอดทั้งปีด้วยนะคะ ได้กินตลอดทั้งปีเลยนะคะ นี่ก็กำลังจะโตนะคะ กำลังจะโต อันนี้ก็กำลังออกลูกใหม่นะคะ มีทั้งออกใหม่มีทั้งกำลังจะเติบโตนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ FC โอ้โห ต้นนี้ออกทุกช่อเลยนะคะ ออกลูกทุกช่อเลยนะคะละมุดนะคะช่อเล็กช่อใหญ่ออกหมดเลยนะคะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่อเล็กช่อใหญ่ช่อไหนนะคะมันออกลูกละมุดหมดทุกช่อเลย มันดกมากๆเลยนะคะ ดกมากๆเลย นี่นะคะ อันนี้กำลังโตนะคะเนี่ยลูกละมุดกำลังโตนะคะ นี่ก็ดกมากเลย ดกมากๆเลยนะคะเนี่ยออกทุกช่อเลยนะคะ คือต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ออกทุกช่อเลยไม่มีช่อไหนที่มันไม่ออกนะคะ สุดยอดมากๆเลย ถ้าได้ปุ๋ยเร่ง ผลนะคะเร่งดอกเร่งผลเนี่ยละมุดต้นนี้มันจะแบบ ออกลูกจนกิ่งมันจะเอ็นรับไม่ไหวเลยนะคะเนี่ย แค่นี้ก็ออกลูกแบบโอ้โห ทุกช่อจริงๆอะค่ะ ช่อไหนออกหมดเลยนะคะเนี่ยดูสิช่อเล็กช่อใหญ่นะคะ สุดตะลึงมากๆเลย ดูสิ ต้นนี้ทั้งต้นนะคะออกทุกช่อเลยนะคะ ออกดอกออกผลทุกช่อเลยนะคะ สุดยอดมากๆต้นแค่นี้เองนะคะต้นเล็กๆแค่นี้เองนะคะ แต่ออกดอกออกผลทุกช่อเลย มาดูมะกอกฝรั่งนะคะ ก็เป็นสับปะรด น้องมนปลูกเมื่อวานนี้นะคะ เพิ่งจะปลูกเมื่อวานนะคะสับปะรด ก็เด็ดหัวมาจาก วังนะคะวังปู่ปาริจิตนะคะ สับปะรดที่ไหว้แล้วน้องมนก็เด็ดเอาหัวมาปลูก โอ้โหมะกอกฝรั่งนะคะต้นแค่นี้เองดกมากเนี่ย เดี๋ยวก็ได้จิ้มเกลือแล้วนะคะเนี่ย มาดู ต้นนี้ก็ออก โอ้ ต้องเอาปุ๋ยมาใส่หน่อย เอาปุ๋ยมาใส่อีกหน่อยหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวน้องมนต์พาไปดู นี่ก็สวยนะคะหมอนมันเบอรี่ โอ้ดอกไม้ก็บานชื่นนะคะก็เริ่มที่จะ ออกดอกแล้ว ก็ มีความหวังนะคะกับต้นทุเรียนที่มันไม่ตาย ก็รู้สึกมีความหวัง เทวดารดน้ำให้2 วันนะคะสงสารน้องมน เทวดาท่านสงสารน้องมนที่ ต้องตักน้ำมาลด ตักน้ำจากคลองมาลดเพราะว่าเรือพ่นน้ำมันสำลักน้ำนะคะ เอาไปซ่อมอยู่นะคะ มันคว่ำแล้วก็สำลักน้ำมันใช้ไม่ได้น้องมนก็ต้องใช้มือตักน้ำในคลองขึ้นมาลดทีละต้นทีละต้น เทวดาท่านเมตตาสงสารนะคะท่านก็เลยสั่งฝนตกลงมานะคะกระหน่ำมา2 วันติดๆนะคะดินชุ่มหมดเลยนะคะ ดินชุ่มหมดเลย สาธุสาธุนะคะน้องมนไม่ต้องมาเหนื่อยรด นี่ค่ะอ่อนซอนแต่ละมดน้องมนเนี่ย ละมุดออกลูกทุกต้นเลย เดี๋ยวรอดู หญ้าหวานของแป้งล่ำนะคะ หญ้าหวานของแป้งล่ำได้น้ำฝนนะคะ นี่นะคะ หญ้าหวานของแป้งล่ำได้น้ำฝนนะคะขึ้นเต็มเลยนะคะ นี่ นะคะ ได้น้ำฝนใหม่ อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้ก็เริ่มสวยแล้ว นี่หญ้าหวานของแป้งล่ำนะคะ เจอฝนใหม่ได้น้ำฝนใหม่นะคะแตกยอดออกมาอย่างงดงามเลย ข้างล่างก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะนั่น ข้างล่างก็ใช่นะคะ หญ้าหวานของแป้งล่ำนะคะ นะข้างล่างก็ใช่นะคะนะ พ่อปลูกไว้นะคะเป็นแถวยาวเลยนะคะยาวไปถึงโน่นเลยนะคะ โน่นยาวไปถึงโน่นหญ้าหวานของแป้งล่ำ แป้งล่ำก็จะไม่อดไม่อยากแล้วลูก อะโวคาโดนะคะเดี๋ยวใส่ปุ๋ย อีกหน่อยนึงมันก็จะเร่งใบนะคะเร่งใบเร่งอะไรออกมา ก็ไม่เกิน3 เดือนหรือ6 เดือนเนี่ยก็น่าจะออกผลอะโวคาโดนะคะเพราะว่าอะโวคาโดนี่ ออกลูกดกมาก ออกลูกดกทั้งๆที่ต้นมันยังไม่โตมากมันก็จะออกลูกดกแล้วนะคะ อะโวคาโดปลูกง่าย ต้นเตี้ยๆเล็กๆมันก็จะออกลูกเต็มต้นนะคะอะโวคาโดนะคะ แอดชัยก็จะได้กินอะโวคาโดปั่นนมสด ของโปรดนะคะ มะม่วงนะคะ ขอแค่ได้น้ำได้ปุ๋ยมะม่วงมันก็รอดแล้วนะคะมะม่วงก็ปลูกง่าย แต่ยอดแล้ว ได้น้ำหน่อยได้ปุ๋ยหน่อยมะม่วงมันก็จะ ออกดอกให้น้องมนแล้วนะคะเพราะว่ามันมีมะม่วง3ฤดูด้วย น้ำเยอะน้ำดีนะคะน้ำไม่เคยขาดเลยนะคะที่นี่ ดอกบวบก็ออกทุกวันนะคะบวบมันออกดอกทุกวันเลยนะคะออกเยอะแยะมากเลย บวบมีให้กินตลอดทั้งปีนะคะเดี๋ยว เอาเมล็ดบวบมาหว่านไว้อีกนะคะให้มันขึ้นอีกนะคะบวบเอยถั่วเอย ฟักทองเอยนะคะ เอามาปลูกไว้เอามาหว่านไว้นะให้มันขึ้น มันก็จะได้กินทั้งปีตลอดทั้งปี ปลูกง่ายนะคะโตไวด้วยนะคะ มะม่วงกลางเกาะ ก็ไม่ได้รดน้ำเฉพาะมะม่วงที่อยู่กลางเกาะตรงนี้แหละ เพราะว่ามันมีน้ำซับอยู่ใต้ดินตลอดเวลานะคะ ฝนจะตกไม่ตกก็ช่างนะคะมันก็จะมีน้ำอยู่ใต้ดินตลอดเลยมะม่วงก็เลยไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะคะตรงนี้นะคะ มันก็จะอาศัยดูดซับกินน้ำจากใต้ดินนะคะ น้องมนไม่ต้องรดน้ำให้มันยุ่งยากเลยนะคะ หายห่วงนะคะมะม่วงกลางเกาะ มะพร้าวทางโน้นนะคะก็นานๆก็รดน้ำทีนึงนะคะ ไม่ได้รดบ่อยเพราะว่าดินมันชุ่ม อันไหนวันไหนที่ฝนไม่ตกนะคะ ที่ฝนไม่ตกประมาณสัก7 วันนี้เราก็จะมาลดนะคะ มาลดต้นยางนาแล้วก็ต้นมะพร้าว ไปดูต้นมะพร้าวที่ น้องมนช่วยชีวิตมันไว้นะคะ ยอดมันหลุดออกจาก เบ้าลูกมะพร้าวน้องมนไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมนะคะ เรามาลุ้นดูนะคะว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะคะ น้องมนช่วยชีวิตมันไว้นะคะ เอ๊ะทำไมมีรอยเท้าวัว รอยเท้านี้มันเป็นรอยเท้าวัวหรือรอยเท้าแพะนะ เนี่ย มันน่าเป็นรอยเท้าแพะนะเนี่ย ถ้าแพะเข้ามาตรงนี้แล้วต้นมะพร้าวน้องมนมันจะเหลือแล้วเนี่ย กัดกินต้นมะพร้าวน้องมนแน่ๆเลย ถ้ามีแพะเข้ามานะคะ หรือว่ามันมากินหญ้าหวานที่น้องมนปลูกไว้ ต้องใช่แน่ๆเลยนะคะ มีรอยเท้าวัวรอยเท้าแพะมาที่นี่นะคะ มันต้องแอบมากินหญ้าหวานที่น้องมนปลูกไว้แน่ๆเลย ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยนะคะ นี่คือมะพร้าวนะคะที่มันหลุดออกจากเบ้าลูกมะพร้าวนะคะ เนี่ย มันหลุดออกไปเลยนะคะ น้องมนก็เอา มันมาอนุบาลใหม่นะคะ เอามาอนุบาลใหม่ เอาขี้โคลน เอาเสียบไว้ที่ลูกมะพร้าวใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาขี้โคลนโปะไว้นะคะ เพื่อที่จะให้มันรอดชีวิตนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่ามะพร้าวต้นนี้นะคะ มันจะรอดไหมนะคะ ลุ้นไปกับน้องมนนะคะ เดี๋ยวน้องมนมาอัปเดตให้ FC ดูเรื่อยๆนะคะ ขอให้มันรอดนะคะ เดี๋ยวน้องมนมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้ว่ามันจะรอดหรือไม่รอด ส่วนต้นอื่นก็รอดค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้รอด มีรอยเท้าแพะด้วยนะคะ เนี่ย นี่คือรอยเท้าแพะ รอยเท้าแพะนะคะ รอยเท้าเล็กๆ ถ้ารอยเท้าวัวมันจะรอยใหญ่กว่านี้นะคะ เกือบเหยียบต้นมะพร้าวเลยนะคะ เนี่ย ดีที่มันไม่เหยียบ นี่นะคะ คือ มีแต่รอยเท้าแพะทั้งหมดเลย จะมากินยอดมะพร้าวน้องมนแน่เลยเนี่ย คือน้องมนยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะมาทำรั้วนะคะ ยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะมาทำรั้วตรงนี้ น้องมนก็เลยยังไม่ได้ทำรั้ว พวก แพะของชาวบ้านวัวของชาวบ้านมันก็เลยเข้ามาได้นะคะ ก็ รอเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าน้องมนมีทุนทรัพย์ปุ๊บน้องมนก็จะมาทำรั้วก่อนอันดับแรกเลยนะคะ มาทำรั้วก่อน ถ้าน้องมนไม่ทำรั้วนี่ก็คือ หญ้าหวาน ของแป้งร่ำไม่เหลือแน่นอนนะคะ ยังไงก็ไม่เหลือนะคะ น้องมนต้องทำรั้วไม่งั้นหญ้าหวานหมดปลูกเท่าไรก็หมดนะคะ มันจะมากินหมดเลย สวัสดีค่ะ พี่นุช <laughs> พั่วบ่ มีมักมีจอบอยู่ได้ล่ะแพะหน่อยเขามาหากินหญ้าหวานหนูปลูกหญ้าหวานไว้นี่
เอาแม่นบ่
แม่น
โอ้นี่แม่นบ่นี่
จ้า
โอ้ขอบคุณแม่
มีแต่ห้อยตีนแพะหน่อยนี่
แม่นั่นแหละ
นี่
เพราะว่าเพิ่นก็มานั่นไล่อยู่นี่ล่ะ
จ้า มีแต่ห้อยตีนแพะหน่อยนี่ เดือนหน้าเดือนหน้าจังสิได้มาเฮ็ดหัวเดือนหน้ามีเงินก่อน จ้า จ้าเฮ็ดหัวไอ้นั่น จ้า จ้า นี่ <laughs> ห้อยตีน เป็นหลักฐานปลูกไว้ให้งัวน้อย ให้งัวน้อยให้มันไอ้รักษาโรค lumpy skin ให้มันเซาก่อนนะค่ะมันเซาแล้วหนูจังเสียมาไว้สวน หนูก็เลยปลูกหญ้าหวานไว้ถ่าน้อง มาเบิ่งโอ้ยเห็นจังสิมันสิยั่งบ่นี่ <laughs> จ้า จ้า จ้า
สงสัยเพิ่นจะบ่เห็นหญ้าหวาน
จ้า อันนั้นนั่นนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ด้วยนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะในนามช่องภูผาชัยใจอีสานนะคะทักไลน์ @TP Skin Official หรือโทรที่เบอร์ 0927947526 นะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ไหนนะคะ สอบถามแอดมินเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะกราบขอบคุณ FC ทุกท่านที่เมตตาค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ต่อปีต่อไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ